ค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่แป้งแบบด่วนค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่2เนาะค่ะ มาตามฝันกับแม่แป้งค่ะแม่แป้งว่าฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่ว่าสั่นคุณแม่ฝันแนวไหนคะคุณแม่
จ้าแม่ฝันเห็นอันที่เพิ่นขายหัว <laughs> โอ้สาวปิงคือเก่านั่นล่ะค่ะหลาน
อืมค่ะ
อันที่ว่าเพิ่นอยู่ในเตาน่ะเพิ่นบอกว่าอันผู้เฒ่าสิงร่างเตาน่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้แม่ไปเอาปลาแน่เพิ่นว่าแม่ว่าแม่บ่ไปบ่มีรถเพิ่นก็ให้แม่ขี่รถอันซื้อปิงนั่นไปเพิ่นว่า
อืม
ที่อันเพิ่นก็เอารถมารับแม่
ค่ะ
ก็ไปจับปลาบัดนี้อยู่ในหม้องจับปลามันจะมีหูสองหูเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ปิงเพิ่นก็บอกว่าแม่ขอจับปลาได้เด้อตัวหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้แม่ก็เลยว่าอันเจ้าได้จักโตแม่ก็ว่าได้7จังซี้นะ
อืม ค่ะ
บัดนี้บ่พอข้าวปิงก็บอกว่าข้อยได้อีละ7โตเพิ่นว่า
อืม คุณแม่ก็ได้7โตวแล้วก็ผู้ที่ชื่อว่าปิงก็ได้7โตว
มัน แม่นแต่ว่ามันก็มีหูสองหู
แต่ว่ามีหูสองหู
อันจกเข้าไปในหัน
อืม
ก็ได้ปลาออกมาหนึ่งตัว
ได้ปลาออกมาตัวหนึ่ง
จักสิแปลว่าจั่งใดบัดนี้อยู่ในอันหม้องขาเพิ่นที่ว่าคนอันอยู่ในร่างเต่านั่นที่ว่าผู้เฒ่านั่นเห็น479
เห็น479คุณแม่เห็นเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่เห็นอยู่ไสคะ
เห็นอยู่ในต้นขาเพิ่น
ต้นขาของผีผู้เฒ่าผู้นั้นบ่คะ อืม
บัดนี้เพิ่นก็ได้ปลาหลายกินบ่เบิดก็เอาขึ้นรถมาแจกหมู่
ได้ปลาหลายกินบ่เบิด เอาปลาขึ้นมาแจกหมู่อีก
ในรถคันนั้น
รถคันใดคะ
691
รถป้ายทะเบียน691เนาะ
รถคันเก่าที่เคยฝันบัดนี้ก็ไปเฮือนเพิ่นบ้านเลขที่67นั่นก็ไปคือเก่า
อืม อืม อืมบ้านเลขที่ก็ไปคือเก่า ไปบ้านเลขที่หลังนั่นละ
แม่นค่ะ
โอ
ก็เพิ่นพาไปแวะเฮือนเพิ่นก่อน
้ อืม
ก็เลยคิดว่าบ้านเลขที่บ่67
คุณแม่คิดว่าบ้านเลขที่น่าจะมาแม่นบ่คะ อืม
6777
ค่ะ77แล้วก็67แม่นบ่คะ
บัดนี้อันพอดีอันปิงก็จับปลาตัวหนึ่งบอกว่าได้แล้วจับได้ตัวหนึ่งก็เลยคิดว่า17จังซี้นะ
คิดว่าเป็น17นำ 67 77แล้วก็17แล้วก็ทะเบียนรถแม่นบ่คะ ที่คุณแม่สิให้
แม่นกับ
ตีจากฝันให้บ่
บัดนี้มันสิมีหูสองหูอันนี้เฮาสิตีจั่งใด
อืมหูสองหู คุณแม่สิให้เป็นตัวไหน
หูสองหูก็สิ20ตัว
20เนาะ คุณแม่ให้เป็น20
เนาะ 520บ่เพราะว่ามือเฮามันก็หาเนาะแต่ว่าแม่บ่ฮู้ตีดอกแม่ก็คิดว่าสิ
อืม สิให้แต่20เนาะ ถ้าสามตัว
502
5 502หรือ20
2002นี่ล่ะ
กลับเอาเนาะ
เพราะมันมีหูสองหูเนาะหูก็
ค่ะ
มันต้องเห็นปรากฏเห็นหูแบบใหญ่แต่ว่าแขนเฮาไปเอาปลานี่นั่นได้นะมันเหี่ยงกันดิ
อืมคุณแม่ก็เลยตีให้เป็นเด็กสามตัวเลย5 02หรือ520อยู่ในนี้เนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่แป้งค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่2มกราคม68เนาะค่ะมาตามก็คือมือนี้ล่ะค่ะมือเลขออกมาตามด่วนค่ะเดี๋ยวสิบ่ทันท่านผู้ชมรับชมเนาะค่ะ <laughs> ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
บ่มีเนาะค่ะขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ ค่ะมาถามแม่เง่ากันเนาะค่ะว่าแม่เง่านี่เพิ่นฝันบ่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันเนาะค่ะ
บ่ฝันเด้
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นจังไดคะฝันบ่คะ
บ่ฝันอยู่ซื่อๆอยู่
โค้งสุดท้ายนี่บ่ฝันเลย
บ่
เงียบกิ๊บเลย
แม่น
ฝันเทื่อเดียวแต่พุ่น
เออ แต่บอกลูกพุ่นติ
ค่ะ ค่ะฝันเทื่อเดียวค่ะท่านผู้ชมแม่เง่าบ่ฝันเนาะค่ะมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายอะบ่ฝันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะถ้างวดหน้าเนาะคุณแม่เนาะรองวดหน้างวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าตัวเลขสิเข้าบ่ที่คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ ไปละค่ะท่านผู้ชม ไปรอลุ้นพร้อมๆกันค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แป้งค่ะในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายของแม่แป้งเนาะค่ะเพิ่นฝันเมื่อคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะมาตามแม่แป้งมื้อนี้มื้อเลขออกเนาะค่ะวันที่2มกราคม68ค่ะ แม่แป้งนี่เพิ่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าผู้เก่าเพิ่นว่าค่ะ มาบอกให้เพิ่นนี่ ไปเอาปลาเพิ่นว่าไปเอาปลานี่ก็ให้ นั่งรถของ หลานสาวเพิ่นชื่อว่าปิงไปเนาะค่ะ แม่แป้งนี่ได้นั่งรถของหลานสาวไปเพิ่นว่าพอไปหอดหมองเห็นหูปลาหูบักใหญ่เพิ่นว่าสองหูเพิ่นว่า ในความฝัน หลังจากนั้น หลานสาวเพิ่นนี่ชื่อปิงนี่ ก็ได้จับปลาขึ้นมาตัวหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็ยกขึ้นเนาะค่ะ ได้แล้วตัวหนึ่งเพิ่นว่าได้ปลาตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะแม่เพิ่นก็เลยถามแม่แป้งว่าแม่แป้งนี่ได้ปลาจักตัวเนาะค่ะแม่แป้งก็เลยบอกว่าแม่แป้งได้ปลา7ตัวเนาะค่ะในความฝันแม่แป้งก็เลยถามหลาน กลับว่าหลานได้จักตัวเนาะค่ะหลานก็เลยบอกว่า ได้คือกัน7ตัวเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่แป้งก็เลย เอามือนี่จกเข้าไปในหูเพิ่นว่าหูสองหูที่เพิ่นเห็นหูบักใหญ่น่ะเอามือจกเข้าไปเพิ่นว่าแล้วก็ดึงปลาออกมาได้ปลาตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะในความฝันหลังจากนั้นก็เลย แนมไปเพิ่นว่าเห็นเลขอยู่ขาผีผู้เฒ่าเนาะค่ะอยู่ขาถ้วยเพิ่นว่าผีผู้เฒ่าเป็นเลข3ตัวเพิ่นว่า เลขตัวนั้นก็คือ497เนาะค่ะที่เพิ่นเห็น เลขในขาผู้เฒ่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เลยพากันขึ้นเมื่อเพิ่นว่าเอาปลานี่ใส่รถขึ้นเมื่อเพิ่นว่า เอาเมื่อแจกไทบ้านเพิ่นว่าแต่ก่อนที่ไปแจกไทบ้านนี่ ได้ไปแวะเฮือนของหลานสาวก่อนคนซื้อปิงเนาะค่ะได้ไปแวะก่อนเพิ่นว่าบ้านเลขที่ของเพิ่นนี่ก็67เพิ่นว่าค่ะบ้านเลขที่ของหลานสาว ไปแวะแล้วก็จังเอาปลาไปแจกไทบ้านเพิ่นว่าในความฝันกับฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะแม่แป้งเลยให้แนวทางมาเนาะค่ะเลขที่จากฝันนี่เพิ่นให้520เพิ่นว่าค่ะ 5นี่ตีมาจากมือเพิ่นว่ามือเพิ่นนี่จกเข้าไปในหูเนาะค่ะหูนี่เป็นหูบักใหญ่เพิ่นว่าเป็นหูปลาสองหูเพิ่นว่า ติดกันอยู่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น20เนาะค่ะเลข3ตัวเพิ่นจับใส่ก็คือ520เนาะค่ะเลขตีจากฝันค่ะแล้วก็479เนาะค่ะ479เป็นเลขที่เพิ่นเห็นอยู่ในขาผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ เห็น3ตัวเลยเพิ่นว่าค่ะ479 67นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ของ คนที่ซื้อปิงเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่น67เพราะว่าเพิ่นได้ไปจอด อยู่บ้านหลังนั้นก่อนเพิ่นว่าขนปลาแล้วไปจอดอยู่หันเพิ่นว่าค่ะ77นี่เป็นเลขที่จากฝันเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าแม่แป้งนี่ก็ได้ปลา7ตัวเนาะค่ะแล้วก็ หลานเพิ่นซื้อว่าปิงนี่ก็ได้ปลา7ตัวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเป็น77เนาะค่ะ แล้วก็17เพิ่นให้มาเนาะค่ะ17นี่เพิ่นให้มาจาก แม่แป้งนี่จับปลาได้ตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะตีเป็น1แล้วก็จับนี่ ก็เป็น7เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น17เนาะค่ะ แล้วก็81 81นี่เพิ่นก็ตีมาจาก ปลาเนาะค่ะที่คนซื้อปิงจับขึ้นมาว่าปลา ข่อยก็ได้ปลาตัวหนึ่งเนาะค่ะในความฝันเพิ่นว่าแบบนี้เนาะค่ะข่อยก็ได้ปลาตัวหนึ่ง หลานสาวเพิ่นนี่จับปลาขึ้นมายกขึ้นมาเนาะค่ะแต่ว่ามีปลาตัวเดียวเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น81นำกันไว้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็691เนาะค่ะเพิ่นให้มาเป็นเลขทะเบียนรถที่ขี่ไป เอาปลาเนาะค่ะ เป็นเลขทะเบียนรถที่ขี่ไปเอาปลาก็คือ691ก็ตัดกับหมุนเอาอยู่ในนี่เพิ่นว่าค่ะเลข3ตัว2ตัวอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่แป้งค่ะในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งสุขูสุคนค่ะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ